สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ อ่างเก็บน้ำคลองโบดนะครับ คลองโบดเนี่ยคือเป็นอ่างเก็บน้ำที่อยู่คู่กับจังหวัดนครนายกนะมาช้านาน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับ ถึง ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด
แล้วหลังจากนั้นคือไม่มีแล้ว
แล้วหลังจากนั้นก็คือไม่มีละ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กับนี่เลยเจ้า Toyota Veloz นะครับ เรามาถ่ายปกนิตยสาร โฟร์ Wheel กัน สองคันนะครับ คันแรกคือนี่เลย Toyota Veloz ซึ่งเป็นรถที่กำลังอยู่ในกระแส ส่วนอีกคันหนึ่งข้างหลังนู้นครับกำลังถ่ายอยู่นั่นก็คือ Mitsubishi Xpander ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ที่มีการปรับระบบเกียร์นู่นนี่นั่น เดี๋ยววันนี้เราจะมาถ่ายปกกันแล้วก็เราจะมาเล่าให้ฟังว่าความรู้สึกในการขับเป็นยังไง
นี่คือรถ เอ็ม พี วี รุ่นล่าสุดเลยที่กำลังเป็นคู่ฮอตในตลาดนะครับ มีพิเศษหน่อยก็คือจะเป็น คลิป review ทดสอบนะครับ ที่ผสมอยู่ใน Behind the scene หรือเบื้องหลังเนี่ยแหละนะครับ ก็จะมีมา battle กันเรื่องของจุดดีจุดเด่นจุดด้อยของแต่ละคันนะครับ โดยกูรูเรื่องรถยนต์โดยเฉพาะเลยนะครับ ทั้งลุงหนึ่งแล้วก็พี่อ้วนแนทนะครับ ทั้งสองท่านนี้นะครับ ก็เอาไว้รอชมในคลิปครับว่า คันไหนดีคันไหนเด่นมีอะไรบ้างอย่างเงี้ย ผมว่าก็น่าจะเป็นอะไรที่แปลกใหม่หน่อยนะครับ
ก็เมื่อกี้ขับมานะครับคันนี้ Veloz ขับมาจากกรุงเทพมาถึงที่นี่นครนายกก็ ประมาณร้อยกว่าโลครั้งแรกเลยนะที่ได้ขับนะครับ จริงๆพี่หนึ่งเนี่ยเคยขับมาแล้วแหละ
ใช่ขับมาแล้วทั้งสองรุ่น
ก็ ครั้งนี้แนทอาจจะพูดเฉพาะ Toyota Veloz นะเพราะว่าคันนี้รุ่นใหม่เนี่ยยังไม่เคยขับที่เป็นบอกก่อนว่ารูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยชอบนะ เพราะว่าหน้าตาเขาดูดี แต่อาจจะด้านท้ายอาจจะมองว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่าด้านหน้าเนี่ยถูกใจมากด้านข้างแล้วดูรถใหญ่บึกบึน กระจังหน้าเนี่ยหกเหลี่ยมของเขาเนี่ยขนาดใหญ่มาก มองตอนแรกเลยเฮ้ยทำไมไม่มีแบบเหมือนตันน่ะแต่ว่าจริงๆแล้วมันแอบมีร่องระบายอยู่ข้างล่าง ตรงนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วไฟเนี่ยเป็น แอล อี ดี
อืม
ยังไม่ได้กลางคืนไม่รู้ว่าสวยแค่ไหนนะ แต่ว่ากลางวันเนี่ยสวย แล้วก็มีไฟ sequential เปิดไฟเลี้ยวเนี่ยคือแบบวิ่งอ่ะ โอ้รถระดับนี้ให้แบบนี้มาก็ถือว่าดีมาก นี่มีกล้องด้วยรอบคันคันนี้มีหรือเปล่าพี่หนึ่ง
อืม <laughs>
แต่คันนี้ดูดิคันนี้ไฟ แอล อี ดี ใช่ไหม
อืม
ดู Xpander รุ่นใหม่แล้วไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ธรรมดาคือแบบ เฮ้ย
ไม่ใช่โปรเจคเตอร์
รุ่น เฮ้ยไม่ใช่เขาเรียกอะไรนะเป็น reflector ธรรมดาเป็นหลอดไส้อ่ะ
เป็นฮาโลเจนธรรมดา แต่โคมก็ใหญ่นะ ตัวใหม่เนี่ย ใหญ่
<laughs> ไม่แล้ว
กว้างเลย
แล้วทำไมเป็นฮาโลเจนอ่ะเพราะว่า Xpander ตัวเก่าอ่ะมันก็เป็น เป็นเขาเรียก แอล อี ดี แล้วนะใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่า Veloz ไม่จบ Veloz เนี่ยภายในก็ดูดี แล้วก็
อืม
วัสดุเนี่ยก็ถือว่าพอใช้ได้ แต่ว่าฟังก์ชันที่เขาให้มาก็น่าสนใจนะ มีเตือนเบรกระยะเข้าใกล้เนี่ยมันร้องเลย แล้วก็ blind spot เวลาแบบมีรถข้างๆแล้วเปิดไฟเลี้ยวมันติดๆด้วย มีทั้งมีทั้งไฟที่แสดงในกระจกข้างแล้วก็สัญญาณเสียง
มันยังมีเตือนอีกด้วยถ้าเกิดคันหน้าขยับไปแล้วเนี่ย
มีอะไรอีก
เราไม่ออกตัวเนี่ยมันเตือนให้ด้วยว่า
อ๋อ
ขยับไปได้แล้วอืม
เหรอ เฮ้ยอันอันนี้ไม่เจอยังไม่เจอ ยังไม่ไม่ไม่ได้ลอง
อืมฮึและนอกจากนั้นเนี่ยจะมีเรื่องของเวลาเราไปจอด
อ่า
ด้านหน้าเนี่ย เผลอเข้าเกียร์ไว้
อืม
แล้วเผลอไปกดคันเร่งพอกดคันเร่งปั๊บมันจะตัดทันทีการทำงานไม่ให้พุ่งไปชนกำแพงหรือชนคันหน้า
อ๋อ อ่า ก็คือ อ๋อ เฮ้ย ดีนะ
อ้าวแล้วอย่างนี้ Xpander มีไหมครับ
ไม่มี
Xpander พี่หนึ่งมีอะไรบ้าง
คือว่าอย่างหนึ่งก็คือว่าหลายหลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตามันดีแล้ว
ครับ
เพราะว่าเจ้า Xpander เนี่ยหน้าตามันเป็นอย่างเงี้ยเมื่อตั้งแต่รุ่นที่แล้ว
อืม
แล้วก็
อืม
หลายคนบอกว่าสวย ซึ่งในตัวนี้สวยขึ้นด้วยไฟหน้าที่บอกไว้นะครับ
อืม อืมอืม
แล้วก็เขาเรียกอะไรไล่ไล่ step มากขึ้น
อ่า
นะครับ มองเห็นชัดเจนมากขึ้นว่า เออ นี่คือไฟนะ ไฟเลี้ยวไฟอะไรอย่างเงี้ยชัดเจนขึ้น
อืม แต่ว่าทำทำไมไฟยังเป็น
นะครับ
อันเนี้ยเป็น แอล อี ดี ดูดีใช่ แต่ว่าพอเป็นไฟหน้าเนี่ย ไฟต่ำเนี่ย มันเป็นหลอดไส้อะแล้วก็เนี่ยสปอตไลท์ก็เป็นหลอดไส้ด้วยทำไมอย่างนั้น หรือว่าเดี๋ยวมันจะมีรุ่นที่เป็นรุ่นแพงกว่านี้ขึ้นมา อันนี้น่าจะเป็นรุ่นเริ่มต้นหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ยังไม่แพงเหรอ
<laughs> สมรรถนะเป็นยังไงดีกว่า
อ่า สมรรถนะ
ครับ
ต้องบอกเลยว่าเครื่องเดิมเกียร์ใหม่
อืม
ขับสบายขึ้นด้วย ซี วี ที นะครับ แล้วก็แน่นอนเมื่อเป็นเกียร์ ซี วี ที สิ่งที่หลายคนยอมรับก็คือประหยัดน้ำมันมากขึ้น
อ่า ใช่ใช่ใช่ smooth ขึ้น
อือฮึ ใช่
ประหยัดน้ำมันขึ้น
มีความต่อเนื่องแล้วก็ smooth ขึ้นใช่
อืม
แล้วประหยัดน้ำมันด้วย ด้านหลังนุ่มไป อันนี้เปลี่ยนโช้คใหม่ใหญ่กว่าเดิม
อืม ให้แข็งขึ้น
ไม่ใช่แข็ง แน่นขึ้น
อ๋อแน่นหนึบขึ้น
อืม
อ่า
แน่นขึ้น ใช่ไหมไม่ต้องกลัวว่าท้ายจะย้วย
อืม เพราะเพราะว่าตัวที่แล้วถ้าจำไม่ผิดอ่ะ เคยเคยลองไปต่างจังหวัดแล้วก็นุ่มนวลดี ถ้านั่งเยอะๆนี่คือนุ่มไปเลย ย้วยเลย
อ่ะ
รุ่นนี้ก็ปรับปรุงแล้ว
ใช่ครับ หลังใหญ่ขึ้นเยอะเลยโช้ค
แต่ คันเนี้ยนะรู้สึกว่าเวลาเวลาขับเจอรอยต่ออะรู้สึกว่ามันจะตึงตังมากนะ เสียงตึงตังแล้วก็ลมเสียงแบบมอไซค์อยู่ข้างเนี่ยรู้เลย
ไม่ต้องแปลกใจ
เสียงเข้ามาเยอะมากสำหรับเวลอส
ใช่เพราะว่าตัวนี้
อืม
ยางมันแค่ซีรีส์ห้าสิบเท่านั้นเองส่วนนี้ห้าสิบห้าอ่ะ
อ๋อ อ๋อเป็นสปอร์ตแล้วก็ช่วงล่างก็ไม่ได้แข็งนะ ช่วงล่างนุ่มนะคุณผู้ชมช่วงล่างนุ่ม
อืม
แต่ว่าด้วยล้อที่มันมันแก้มเตี้ยนะมันก็เลย เลยอาจจะดังนิดนึง
อ่ายางแก้มเตี้ยก็จะเป็นเป็นปัญหานิดหน่อย
ครับ
สำหรับคนที่ชอบความนุ่มนวลแต่ถ้าเกิดคนชอบเป็นพ่อบ้านแนวสปอร์ตเนี่ยอาจจะชอบมันในแนวนั้น
อืม อืม
ส่วนตัวนี้ก็ยังยังไม่ถึงขนาดที่ว่าว่ามันจะไม่สปอร์ตเพราะว่ามันเป็นห้าสิบห้า
อืม
ก็ยัง
อ่าใช่
อืมอืมแอบสปอร์ตหน่อย
พี่หนึ่งว่าคันไหน ในมุมพี่หนึ่งว่าเหมาะกับพี่หนึ่งมากกว่ากัน ส่วนตัวส่วนตัวเอาแค่สองคันนี้นะ
ส่วนตัวใช่ไหม
ส่วนตัว
ส่วนตัวอืมถ้าถ้าพูดถึงว่า ประโยชน์ใช้สอยไอเนี้ยครบ
อันนี้ครบ
ใช่
แล้วประโยชน์ใช้สอยหมายถึง option หรือว่า
ออปชั่นใช่
อ่า
เพราะว่าอย่างหนึ่งที่ในนี้มันไม่มีก็คือที่วางแก้วน้ำที่คอนโซลหน้า
อ่าคันนี้มีคันนี้มี
ไม่มี คันนี้มี ใช่
อ่า
คันนี้มี คันนี้ไม่มี
ไว wireless charge
wireless charge คันนี้ก็ไม่มี
อ่านี่ไม่มี
ใช่
อืมอืม
แล้วเรามีอะไรที่เราสู้ได้ไหมครับ
ที่สู้เขาได้ก็คือว่าหน้าตาเราเนี่ย มันดูดีเหมือนเดิม อ่าใช่
เออจริงจริง ผมผมว่าคุณผู้ชมถ้าดูเนี่ยก็จะรู้รู้สึกว่าเจ้า Xpander หน้าตาเขาดูดี
ใช่ ยังคงดูดีอยู่
คือ หน้าตาเขาสวยอีกสิบปีก็ดูดี
ไม่ตกยุคเออแล้วส่วนท้ายก็มีการปรับปรุงแล้วด้วยนะ
อ่า อืม ใช่ใช่ใช่
คือออกแบบไฟท้ายใหม่ เป็นแบบเขาเรียกแถบนำแสง
อืม อ่า
อ่าทันสมัยขึ้นเยอะ
ก็คือปรับปรุงให้มันดูเด่นดูแบบทันสมัยขึ้นสำหรับ Xpander
ใช่ก็เป็นเหมือนเกณฑ์เขาเรียกว่าเป็นการปรับปรุงในเวอร์ชั่นที่สองอ่า
ครับ
ก็จะดูดีขึ้นกว่าเดิม เพราะว่ารู้จุดบกพร่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเก็บเสียง
อืม
ทำได้ดีขึ้น
ใช่ใช่
นะครับ
ก็ก็ต้องมาติดตามกันว่าเจ้า Xpander เนี่ยที่ปรับปรุงแล้วเนี่ยยังยังครองใจคนไทยอยู่หรือเปล่า แต่ว่านี่เขามาแรงนะคันนี้
น้องใหม่ธรรมดาความสดใหม่อ่ะ
เขามาแรงนะ Toyota เนี่ยเขามาแรงนะเออ
ใช่ เพราะเป็นความสดใหม่ไงของให้มาครบอย่างเงี้ย
อืม นะ
อันนี้ก็เหนื่อยหน่อย แต่ว่าก็ต้องบอกตรงๆว่าสำหรับคนที่ชอบมิตซูยังไงก็คงยัง ตรงใจกับมิตซูมากกว่า
อ่า
เพราะว่าของใหม่ ทำได้ดีขึ้น
เออเอาละครับยังไงก็แล้วแต่คุณผู้ชมตัดสินใจแล้วกัน แต่วันเนี้ย เดี๋ยวเราไปถ่ายต่อดีกว่าเดี๋ยวฝนตกพี่หนึ่ง
นะ
ไปไปทำงานต่อพี่หนึ่ง
เกิดอะไรขึ้นครับ
วีรกรรมอีกแล้วฮะ
โดนติดข้าง
มาอีกแล้วเหรอครับ
โดนอยู่บนนี้ครับ นี่ครับนี่ดูกล้องซะก่อน
เออมันอยู่ไหนเนี่ย
มันอยู่บนเนี้ยไม่รู้อยู่ตรงไหน
มัวแต่ตื่นเต้นกับรถอยู่
โอ้โหกำลังแล้วก็เราก็วิ่งเราดูอย่างเดียวเราไม่ดูข้างหลังครับเราขับถอยหลังบินโดรนถอยหลังปรากฏว่ามันมาใกล้ต้นไม้ไม่รู้เรื่องแล้วก็หายไปเลยปุ๊บ
ไหนพี่บอกว่ามันมีเซ็นเซอร์ไงฮะ
มีข้างหน้าไง
แต่รอบ รอบนี้ดีหน่อยนะครับไม่ตกแต่ติด
<laughs> ไม่ตกแต่ติด
ปัญหาคือมันอยู่ตรงไหนเนี่ยแล้วจะขึ้นไปเอายังไงเอ๊ะยังไงกัน
เราเอาไม้สอยไอ้ตะกร้อสอยมะม่วงไหม
เออเดี๋ยวต้องช่วยกันหาก่อนครับคุณผู้ชมว่ามันอยู่ตรงไหน
Twenty minutes later.
เจอไหมครับเจอไหม
ยังเลย ยังเลย เอาอีกแล้ว มันอยู่ตรงต้นไม้สูงๆอ่ะใช่ไหมพี่หนึ่ง
ใช่ดูในรูปอะเมื่อกี้เห็นอยู่ตรงต้นไม้อะไรคันนี้
คือมันน่าจะเป็นต้นนี้นะมันเป็นกอต้นไม้อ่ะ เจอแล้ว
อ้าวเจอแล้วโอเค
โอ้ ยโหร้อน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 
มอเตอร์ร้อนมาก
โอ้ยเหมือนคราวที่แล้วเลย
ไม่ได้แล้วเหรอ
เจอแล้วเจอแล้ว โอ้โหสุดยอด
ว่ามันอยู่ไหน
เนี่ยตรงนี้เลย
น่ะ
ลายแบบ
ใครโดนพี่หนึ่งเหรอ